ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้อมกมลพรคำนึงค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี
คิดว่า
สิ่งหนึ่งที่ตัวเองชอบมากๆเลย ศาสตร์พระราชา ตลอดชีวิตรับราชการนะ39 ปีเนี่ย ได้ไปทำข่าวเรื่องของศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรกรต้นแบบมา เห็นแล้วว่า โอ้ความเป็นสีเขียวลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยใช่เลย ชอบมาก ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าถ้าสวนเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นของเราบ้างเล็กๆน้อยๆตามกำลังแรงเรา แล้วเราก็มีผืนดินของมรดกที่คุณแม่คำมีคุณพ่อวันทองมอบให้ในกับลูกๆทุกคนอยู่แล้วดิฉันก็เลยมาสร้างแรงบันดาลใจเอาแปลงนาในพื้นที่ที่มอบให้จำนวนหนึ่ง3 ไร่มาทำแปลงเศรษฐกิจพอเพียงปลูกกล้วย มีน้ำก็มีบ่อปลา3 บ่อนะคะ ก็จะเป็นบ่อธรรมชาติ แล้วก็บ่อปลาตะเพียน บ่อปลานิล บ่อปลาโจก แล้วก็จะมีต้นกล้วย เขาบอกว่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นพืชคลุมดิน สามารถปลูกพืชผักอื่นๆได้แซมนะคะ ต้องปลูกกล้วยก่อนนะคะ ต้องบอกว่ายกความดีให้เกษตรกรดีเด่นระดับชาติเนี่ย เกษตรกรแห่งชาติเนี่ยนะคะ คุณพ่อสุริยานะคะ อยู่ที่กุดชุมเนี่ย ท่านบอกว่าปลูกกล้วยก่อน จากนั้นแล้วค่อยปลูกพืชแซม ดิฉันเองก็เลยปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยหอม 200 ต้นนะคะ แล้วก็ปลูกพืชเครือทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ตอนนี้ผลผลิตได้สองรอบแล้ว 40 วันได้ผลผลิตแล้วค่ะ 40 วันได้ผลผลิตสามารถกินได้ มีถั่วฝักยาว มีบวบหอม มีฟักนะคะ แล้วก็มีคะน้า มีผักบุ้ง 20 วันก็กินได้แล้ว พืชกินใบ แล้วก็ตัวเองเป็นคนที่ชอบบริโภคพืชผักนะคะ พืชผักที่ชอบมีหมดเลยนะคะ แล้วก็กล้วยหอมตอนนี้จริงๆแล้วตรงนี้บ้านของดิฉันเนี่ย ดิฉันเอาก้นดินดินก้นบ่อมาเขาเรียกว่าดินดาด ดินดาดนี่ดินจะเหนียวมากนะคะ ดิฉันก็มาปลูกกล้วย ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยชาวบ้านบอกว่าป้อมเองเนี่ยซึ่งกับพี่สาวเนี่ยป้ามอมเนี่ยนะคะ ก็คือเราชีวิตรับราชการตลอดเลย 39 ปี เอากล้วยที่ไม่มีรากมาปลูก แล้วก็ไม่มีใบมาปลูกยังไงก็ไม่เป็น แล้วก็ปลูกในดินดาดอ่ะ ดินดาดคือดินเหนียวอ่ะนะคะ ยังไงก็ไม่เกิดนะคะ เหลือเชื่อมากเลย กล้วยเนี่ยจริงๆอายุเขาจะ9 ปี9 เดือนถึงจะให้ผลผลิต แต่ตอนนี้ 7 เดือนค่ะ กล้วยหอมเนี่ยคาดไม่ถึงมากๆเลยนะ 7 เดือนให้ผลผลิตแล้วอะนะคะ 7 เดือนให้ผลผลิตนะ อยู่ที่ 7 หวี 7 หวีในเครือนั้นนะคะเครือแรกอ่ะ7 หวีแล้วก็ในแต่ละหวีอ่ะ16 ลูก ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยว่าอุ๊ยเป็นไปได้ยังไงแล้วก็ มันสามารถทำได้แล้วโดยที่เราเริ่มใช้ คือแรงบันดาลใจคือแปลงนี้จะเป็นแปลงศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแบบอินทรีย์นะคะแบบอินทรีย์แล้วก็ดิฉันเริ่มทำได้ปีแรกเนี่ยดิฉันใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพเข้าไปนะคะก็คือยังไม่ต้องบอกว่าอินทรีย์ 100% แต่ว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าดิฉันกินเองถั่วกินได้เลยเก็บกินได้เลยพริกเก็บกินได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปลูกดอกไม้ล่อแมลงฉะนั้นสิ่งที่เราทำ ปลอดภัยแน่นอนดิฉันกินเองนะคะแล้วก็ความสุขที่ได้ตัวเองได้กิน อาหารปลอดภัยกล้วยเราก็ได้แจกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือกลุ่มผู้เกษียณด้วยกันหรืออย่างน้อยผู้ใต้บังคับบัญชามาก็จะได้หิ้วกลับบ้านตอนนี้ถั่วเนี่ยได้สามารถแจกให้ใครมาก็ได้เก็บกลับบ้านแล้วนะคะดีมากๆเลยนะคะถั่วผักนะคะเก็บกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวกล้วยอีกสักหน่อยนะประมาณเดือนเมษายนนี้ได้กินแน่นอนฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยภูมิใจนะมากิน สวนกล้วยกมลพรเนี่ย บ้านสวนนะคะจะสุดยอดมากๆแล้วก็บ้านนี้จะเป็นบ้านสวนกตัญญูบ้านรวมใจกตัญญูเหตุผลทำไมต้องเป็นอย่างนี้เป็นคนที่ชีวิตราชการเนี่ยเราก็จะแบบลำบากเนาะชีวิตราชการไม่ได้สบายนะเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนเราไม่มีอิสระเลยเราก็คำว่าอิสระนี่คือเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนเราต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนเพราะเรากินเงินเดือนหลวงเนาะเราก็ต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนแต่หลังจากนั้นแล้วดิฉันชอบอากาศแบบนี้ท้องทุ่งนา <coughs> ท้องทุ่งนานะคะ บ้านหลังเล็กๆหลังนึงห้องเดียวแล้วก็นอกนั้นจะรับวิวรับอากาศแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจว่าเป็นตุงที่สร้างด้วย สร้างด้วยใจอะแรงบันดาลใจอะตรงนี้ตุงนี้ก็สีสันนะก็เป็นการร้อยรวมใจเป็นความสุขนะคะสร้างไว้กับบ้านบรรยากาศหลังเล็กๆหลังนี้ค่ะแล้วก็ข้างล่างก็จะทำเป็นเตียงแล้วก็ทำเป็นสะพานให้พวกพี่น้องได้มานั่งแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวกับญาติพี่น้องไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำบอกว่ามีหลายคนบอกว่าพี่ป้อมทำร้านกาแฟดีไหมไม่ค่ะเราต้องการที่จะบริการคนที่ชอบแบบเดียวกันแนวเดียวกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งท้องทุ่งกว้างใหญ่ก็จะหน้านาก็จะสีเขียวสวยงามมากหน้าข้าวเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวสีเหลืองทองตรงนี้ก็จะไม่ปลูกอะไรค่ะเพราะเราจะเอาท้องนานะคะเราก็จะมีต้นกล้วยอยู่ประมาณนี้แล้วก็ดีมากๆต้องบอกว่าความภูมิใจที่ป้อมชอบมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเมื่อวันที่ 68 มีนาคมจะเป็นช่วงพายุฤดูร้อนนะ ตรงนี้ต้นกล้วยไม่ล้มเลย แต่เพื่อต้นกล้วยของเพื่อนเนี่ยล้มระเนระนาด ต้นกล้วยเราแข็งแรงมากแต่แม้กระทั่งตรงนี้โคมไฟอ่ะเหล็กยังต้องเบี้ยวเลยอ่ะนะคะ เจอพายุเหมือนกัน บ้านนี้เจอพายุตรงโคมไฟนะคะ เดี๋ยวพี่เชิดลองไปดูยังเจอว่าเหล็กเบี้ยวเจอพายุหมุนนะคะ ก็ถือว่าที่นี่โชคดีมากๆ ตรงนี้ความเป็นสีเขียวนี่ก็คือเป็นผลงานของคุณแม่ที่ฝากไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะคะ ต้นมะกอกต้นอะไรท่านจะชอบมาก ตรงแปลงนาผืนนี้ท่านชอบมากก็เลยว่าสิ่งที่ท่านชอบลูกก็ชอบ แล้วก็ทุกคนก็ชอบนะคะ แล้วก็ กำลังจะเนรมิตให้ทุกคนที่อยากมีรายได้ อยากมีงานทำหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของสวนดิฉันพร้อมที่จะเป็น advisor แล้วก็พร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาชี้แนะฟรีนะคะ แต่ใครที่ต้องการพันธุ์กล้วยหอมยินดีค่ะ และใครต้องการที่เราให้เราไปเป็นที่ปรึกษาก็ยินดีที่จะให้คำชี้แนะค่ะ ฟรีหมดเลยนะคะ ค่ะ ต้องการมีเพื่อนค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สาวเองเขาก็ชอบแบบพักผ่อน ทุกคนเราครอบครัวเราได้สิ่งที่เราได้ได้ความรักความอบอุ่นได้เพื่อนได้พี่ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆพี่ๆที่เกษียณอายุ เราจะเป็นศูนย์รวมกันที่นี่ค่ะ